สวัสดีจ้าพี่น้องยายแอ๋วคนรักเห็ดกลับมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ข่อยกับพาหมู่เจ้ามาหม่องใหม่ข่อยบ่เคยมาย่างจักเทื่อเด้นี่จ้าคนก็มาย่างหลายหลายเพราะว่าอากาศดีมื้อเนี้ย บ่รู้ว่าสิมีเห็ดให้ข่อยได้ลักเก็บลงคลิปให้หมู่เจ้าได้เบิ่งบ่บุจ้าเพราะว่ามันใกล้สิเบิดหน้าเห็ดแล้ว ต่อไปนี่ก็สิได้ท่าจนว่าฮอดเดือนสิงหาพุ่นละจ้าแถวบ้านข่อยยังค่อยสิมีเห็ด ข่อยก็เพิ่งสิรู้จักเก็บเห็ดเบิ่งอันปลายปีกายนี่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็บ่รู้จักอันลงคลิปเฮ็ดบ่เป็นจ้าเพิ่งสิมาลองเฮ็ดว่าไงเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองจ้าพี่น้องจ้า จั่งใดก็จะว่าข่อยเด้อข่อยก็พยายามเฮ็ดดีที่สุดแล้วล่ะ อันช่วงนี้ถ้าบ่มีเห็ดช่วงที่ข่อยรอเห็ดนี่ข่อยก็คือสิบ่มีคลิปแนวอื่นลงให้หมู่พี่น้องได้เบิ่งนำดอกจ้า นอกจากคลิป ลูกแมวข่อย ถ้าพี่น้องบ่มักบ่หยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้านี่ข่อยบ่เคยมาจักเที่ยจ้าข่อยมาหม่องใหม่เด้นี่ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดจ้า คนหลายเดี๋ยวจั่งใดก็มีแต่คนจ้าเบิ่งแหน่ เบิ่งสภาพเด้อจ้า นี่จ้าอากาศดีหลาย ก็บ่ค่อยสิหนาวปานใดจ้ามื้อนี้ก็สิแม่น10องศานี่ล่ะ ก็ไคแน่อยู่จ้ามื้อนี้ก็ได้ ป่านี่เป็นตามีเห็ดหูหนูพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิมีบ่มีเด้อจ้า เพิ่นสิอยู่นำหม้องรกๆจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวข่อยสิเลาะหาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องจ้าข่อยจั่งแม่นดีใจหลายพี่น้องข่อยมาพ้อเห็ดหูหนูข่อยได้เก็บลงคลิปให้หมู่เจ้าได้เบิ่งนำแล้วบาดทีเนี้ย ข่อยว่าแม่นเพิ่นสิหมดอันยามหมดหน้าเพิ่นแล้ว เพิ่นก็บ่หมดดอกแต่ว่าถ้าบ่มีฝนเพิ่นพากันแห้งนะจ้า ข่อยก็มาถูกป่าอยู่จ้าข่อยบ่เคยมาจักเที่ยเนี่ยมาข้างคะนาวเนี่ยจ้า อยู่ถึงบ่เนาะข่อยสิบ่มึนตลาดลงไป ทางใต้พุ่นตินะ ไปเบิ่งดูมันงามว่าเป็นตาเอาจ้ะ แม่เพิ่นอยู่นี่เดี๋ยวมาคือจั่งทรงงามๆติเนี่ยโทษทีจ้ะ กล้องข่อยลืมเบิ่งโอ้ยแห้งแล้ว เอ้าอุ๊ยตาย งามไม้หักพี่น้อง ข่อยก็มาพ้อเพิ่นอยู่หน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องย่างมาตั้งว่าไกลเด้เนี่ย บ่เคยมาจักเที่ยทางเนี่ย บ่รู้ว่าสิมีให้ได้เก็บอีกบ่เด้อจ้านี่เด้อจ้าพี่น้อง ข่อยมาพ้อหูหนูกลุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ เพิ่นงามงามเพิ่นอยู่เทิงต้นไม้ อยู่ใกล้ๆทางคนย่างอีกต่างหากเด้อค่ะนี่ ข่อยมาปีนขึ้นเพิ่นเด้อมื้อนี้อย่าให้ข่อยตกเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยจะแม่น ญ้อนว่าข่อยอยากเฮ็ดคลิปให้หมู่พี่น้องได้เบิ่งนำนี่ล่ะจ้า ก็เลยได้ดันด้นขึ้นมาเทิงต้นที่จริงต้นไม้ก็บ่สูงปานใดดอกจ้าแต่ว่าเพิ่นพลอย แล้วอีกอย่างหนึ่งอันมอดน่ะเพิ่น มันขึ้นนำต้นไม้หลายเพิ่นสิเฮ็ดให้มื่นเด้อจ้า ข่อยสิยื้อเพิ่นฮอดท่อนี้ล่ะจ้า เพราะว่ายื้อไปหั่นข่อยตกต้นไม้แท้ๆ ล่ะข่อยว่า เก็บซุมหมู่เพิ่นอยู่ไกลๆ ยื้อเพิ่นแล้วก็มาเอาซุมเพิ่นอยู่ใกล้ๆ บัดเนี่ย เบิ่งสภาพข่อยดูพี่น้อง ข่อยเอาขาข่อย <laughs> นั่นเด้ขาข่อย ขายายแอ๋ว อุ้ยตาย มื่น ข่อยก็งัดไปกับอันง่าไม้นี่ล่ะ ผัวข่อยหาอันที่อันเซลฟี่ อันลาวมีอันกอริลลาเซลฟี่สติ๊กนะ โอ้ บ่แม่น เขาเอิ้นอิหยังเกาะ กอริลลาไทรพอดที่เขาเอิ้นน่ะ ขาตั้งกล้องน่ะ ลาวหาให้ข่อยบ่ทันได้พ้อ ข่อยก็เลยได้มาใช้อันแบบมือนี่ล่ะ เก็บต่อซั่นนะจ้ะ อุ้ย คือขาดจังซี้ คือขาดออกมา ขอหลอขาดปุดจังซี้นะ อุ้ย อยู่ทางนี้จ้ะ นอกนั้นเพิ่นมีแต่อันน้อยๆ แน่ๆ ซุมเพิ่นนั่น ข่อยว่าฮอยเพิ่นเปื่อยเลยเนี่ย ฮอยเพิ่นเปื่อย เพิ่นหล่นไปตั้งหลายแล้วจ้ะ เบิ่งอันนี้เพิ่นอยู่ในหลืบ ข่อยเหลียวบ่เห็นเพิ่นพี่น้อง มื้อนั้นน่ะ ข่อยกำลังแต่สิย้ายหม่อง กำลังแต่สิยับย้ายหาหม่องอื่นแล้วข่อยเหลียวมาพ้อ เพิ่นลี้เกิดอยู่ในหลืบเด้อจ้านี่ เบิ่งนี่ งามอยู่จ้า จ้าพี่น้อง เพิ่นก็งามอยู่ดอกจ้า มีพอได้เก็บอยู่ พอได้ให้ข่อยลักเก็บให้หมู่เจ้าได้เบิ่งนำอยู่เด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้ บ่เคยมาจักเทื่อทางเนี่ย มื้อนี้ก็มาซาวๆ ซุ่มๆ เบิ่งกับพ้อเพิ่นอยู่จ้า จ้าพี่น้อง เพิ่นงามอยู่จ้า เจ้าดอกงามๆ เพิ่นซื่นขึ้นมาอีก อันฮอยเพิ่นแห้งใดบุนี่ ว่างหั้นอันฝนบ่ตกจ้า ฝนบ่ตกแล้วเพิ่นพากันแห้ง บัดนี้อัน เมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนเอาโลด เพิ่นก็เลยซื่นขึ้นมาอีก เพิ่นแห้งมาหลายมื้อแล้ว เพิ่นได้น้ำฝนเมื่อคืนนี้ตกเบิดคืน เพิ่นเลยพากันตื่นจ้ะ ตื่นซื่นขึ้นมา พอวอแผ่แว่ขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง คุณหูหนูที่รักจ๋า กลับบ้านกับแม่ใหญ่แอ๋วเนาะ พากันซื่นพอวอแผ่แว่เลย เพิ่นได้น้ำฝนเมื่อคืนนี้เบิดคืนนะ จุ่มนี่งามๆ จ้ะ แล้วเบิ่ง ตุกุตุกุติกิอยู่จ้ะ เพิ่นถืกน้ำ มันได้น้ำเอา ข่อยละหักเอาง่าไม้เพิ่นพร้อมจ้อย เก็บบ่สร้างเนาะสู เดี๋ยวเก็บเห็ดบ่สร้างเนาะเจ้านี่ นี่จ้ะ ข่อยอยู่เทิงโนนเทิงโคก ข่อยถ่ายย้อนเสียง ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะ อันนี้ทรงเปื่อยๆ มันติด อันที่เพิ่นเอาได้น่ะเอาได้อยู่ แต่เพิ่นติดกับอันที่เปื่อยจ้ะ ข่อยสิค่อยๆ แงะเพิ่นออกก่อน นั่นน่ะ โอ้ย เนี่ย ขอโทษจ้ะคุณเห็ด บ่ได้ตั้งใจคุณหล่น ป๊าด แม่ใหญ่งามๆ นั่นมาอยู่สูงแท้ค่ะ ไม่มีปัญญาเอาเจ้าเด้อค่ะ ข่อยก็สิเอาตั้งแต่อันที่ข่อยเอาได้นี่ล่ะจ้า อยู่นี่ อันละเบิ่งทางจ้ะ นี่ มันสิเป็นเนินลงไปเนี่ยจ้า เฮาถ่ายในวิดีโอนี่ มันเบิ่งบ่ออกซื่อๆ เด้อจ้า ตั้งแต่แท้นี่สั่นๆ อยู่นี่ ข่อยย้านข่อยมื่นก็ต้องระวังจ้า ย้อนอยากมาหาเก็บให้หมู่พี่น้องได้เบิ่งล่ะเด้อจ้า <laughs> ข่อยก็ได้ ข่อยก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมันนี่ล่ะ เสี่ยงตายเก็บเห็ดพะนะพี่น้อง ก็คนมักเนาะจ้าพี่น้อง คนมันมักเก็บก็จั่งซี้ล่ะจ้า ยื้อถึงบ่น้อ มาอยู่สูงแท้น้อ ได้อยู่จ้า แห้งๆ นี่ อันเอาบ่ได้ก็ให้เพิ่นอยู่คือเก่านั่นล่ะ บัดนี้ก็สิอ้อมมาทางนี้จ้ะ อ้อมมาเอาหมู่เพิ่น สามสี่ดอกนี่คือสีงามๆ แท้ละเนี่ย เพิ่นแล้ว เพิ่นได้น้ำเมื่อคืนนี่ เอ้ย งามแล้ว งามแล้ว งามเต่งตึง สะเบิ่งลูกมีหม่องให้สัมผัสอีกบ่จ้ะ เก็บต่ออีกจ้ะ เก็บต่อเลยจ้ะ โทษทีเด้อจ้ะ ข่อยหยับกล้องเร็วโพด ข่อยแนมทาง ข่อยย้านข่อยกิ้งตก เอ้า คือทรงจุ่มใหญ่แท้ละทั้งนั้นน่ะ สัมผัสได้แม่บางหันเนี่ย เบิ่งดู ตั้งท่าดีๆ ก่อนพี่น้อง ข่อยย้านข่อยกิ้งตก จุ่มใหญ่อยู่จ้ะ เบิ่งกัน จกกับเพิ่นเด้เนี่ยจ้ะ ถ้าเบิ่งดู โอ้ย แม่นอีหลีอะจ้ะ นี่เด้นี่ นั่น ได้อยู่จ้ะ อันง่านี่เพิ่นค้างอยู่เทิงอีกต้นหนึ่งพี่น้อง เพิ่นยังงามเลยเบิ่ง ข่อยสิขึ้นเดียวเพิ่นได้ละบาดทีนี้ ข่อยสิขึ้น ข่อยสิค่อยขึ้นไต่หมู่นี้ละจ้ะ ถ้าเบิ่งเด้อ ข่อยสิขึ้นได้บ่ได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง ข่อยสิอดขึ้นมาเอาเพิ่นได้ดี คันข่อยขึ้นได้อะจ้ะ หูช้างคักๆ เด้อค่ะนี่ โอ้ อย่างงามเลยค่ะ เพิ่นได้น้ำฝนเบิดคืน เมื่อคืนนี่เต่งตึงอะ เบิ่งแหน่จ้ะ นี่จ้ะ อันนั้นเกินเอื้อมจ้ะ อีกดอกหนึ่งเกินเอื้อม แต่ว่าอันนี้ข่อยสิลูบไปสัมผัสเพิ่นทั้งหลังเอา สัมผัสเอาเด้อค่ะ ก้มไปเหลียวบ่ได้ สิตกต้นไม้ แต่ดอกงามๆ พี่น้อง เพิ่นแห้งแล้วเพิ่นถืกน้ำอีกอะ เบิ่งสภาพเพิ่นเป็นจ้ะนี่ เพิ่นได้แห้งแล้วเพิ่นกลับมาถืกน้ำ ข่อยมักแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า ฮอยเพิ่นแห้งจนว่าเพิ่นได้เขียวแล้ว ถืกน้ำแล้วก็ซื่นขึ้นมาอีก นี่จ้ะ จื่อได้บ่เนี่ย นี่จ้ะ เก็บต่อเลยจ้า มาเก็บต่อนำแม่ยายแอ๋วเลยจ้าพี่น้อง เก็บหูหนูอีกจ้า กินซุมื้อซุเว็นเด้อข้อยอะ กินได้กินดี ถ้าเฮามักเก็บเฮาก็ต้องมักกินเด้อจ้า บ่แม่นเอาเพิ่นไปถิ่มเด้อค่ะนี่ เก็บให้พี่น้องเบิ่งแล้วข้อยก็ต้องกินพร้อม บ่แม่นเอาไปถิ่ม พี่น้องจ้า ข้อยจะแม่นดีใจหลายมื้อนี้ ข้อยมาพ้อป่าเห็ดหูหนู ได้เก็บให้หมู่เจ้าเบิ่งนำอีกจ้า ใกล้สิเบิดหน้าเห็ดเก็บแล้ว ข้อยก็สิบ่มีอันคลิปเก็บเห็ดให้หมู่เจ้าได้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ข้อยต้องรออีกโดนอยู่จ้าพู้น บ้านข้อยก็แล้วแต่ฝนนำ แต่ว่าข้อยก็เพิ่งสิเก็บเป็นปีกายนี่ ปลายปีนี้จ้ะ โอ้ย ปลายปีกายนี่จ้ะ เว้าผิด รู้สึกว่าเพิ่นสิออกกันช่วงเดือนสิงหาเด้อจ้า ป๊าด ทางนี้มางามจ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่งเนี่ย แต่ว่าขอกดถ่ายรูปจักบาดก่อนจ้ะ เพิ่นสิพากันออกช่วงเดือนสิงหาพุ้นล่ะพี่น้อง พวกเห็ดเผิ้งเห็ดอิหยังที่ข้อยเคยพ้อ แต่ข้อยบ่เคยพ้อหลายดอกจ้า แต่ตอนนั้นข้อยเฮ็ดคลิปบ่ทันได้เป็น ข้อยเพิ่งสิมาลองเฮ็ด ลองมาหัดเก็บเห็ดเป็น แล้วก็มาลองเฮ็ดคลิปนี่ล่ะจ้า ถ้าข้อยบ่ได้เก็บเห็ดให้หมู่เจ้าเบิ่ง ข้อยก็คือสิเอาอันคลิปลูกแมวข้อยล่ะจ้า ลงไปพลางๆ ซะก่อน ถ้าหมู่เจ้าบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเด้อจ้า ขอโทษหลายๆ จ้า พี่น้อง มามืดแท้เนี่ย ข้อยเงยเบิ่งเพิ่น เงยเก็บเพิ่น พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งเห็นบ่ ตะเกาะตะแกะน้อยๆ เนี่ย เพิ่นมีหลายอยู่เด้นี่ ปล่อยเพิ่นอยู่หั่นสาซุมน้อยๆ นะจ้า ข้อยบ่เอาเพิ่นดอก เอาบ่ได้ บ่พอสิเอา ให้เพิ่นได้เกิด ให้เพิ่นได้เป็นเชื้อต่อไปซะจ้ะ ข้อยก็เก็บเอาเฉพาะที่ข้อยเอาได้นี่ล่ะ จักมืดเด้อจ้า เพราะว่าข้อยส่องกล้องขึ้นเทิงฟ้า พี่น้อง ข้อยจะแม่นดีใจหลายที่ข้อยได้มาตัดสินใจเฮ็ดคลิปเก็บเห็ด อันลงยูทูบให้หมู่เจ้าได้เบิ่งนำนะจ้า ยิ่งข้อยเห็นมีคนมาเบิ่งให้ข้อย มาติชมข้อย มาแวะมาเยี่ยมมาเยือนนี่ ข้อยแฮ่งดีใจหลาย แฮ่งมีกำลังใจหลายเด้อพี่น้องเอ้ย แต่กี้นั้นข้อยบ่มีความมั่นใจ ข้อยบ่กล้าเฮ็ดจ้ะ บัดนี้ข้อยก็สิได้ค่อยเฮ็ดค่อยไปเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ ค่อยพัฒนาของข้อย เฮ็ดทีแรกๆ เฮ็ดบ่เป็น ก็เป็นไปทั่ว เฮ็ดผิดพลาดไปหลายเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยแล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนั้นซุมมื้อนี้เพิ่นเกิดหลายๆ อยู่ก่อนนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยข้อยก็มาเก็บต่อนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นอยู่หม่องนี้แหม ในเหลือบอยู่ใต้ อยู่ใกล้ๆ ขี้ดิน แต่ข้อยสิเก็บเพิ่นอยู่จ้า เพิ่นสะอาดอยู่เด้ ที่จริงเห็ดเพิ่นก็เกิดอยู่นำขี้ดินคือว่าเนาะพี่น้อง ส่วนมากก็ได้เห็ดอันอื่นน่ะว่า จกเข้าไปเอาเพิ่นทางใต้นี่ล่ะ มันเหมือนก็คือเหลียวเห็นดอกใหญ่ๆ อยู่ ฝั่งข่อยอยู่อีกฝั่งนั่น ว่านี่ตินี่ แม่นบ่นี่ สิแม่นจะสิเอาได้บ่ คือหนามหลายแท้ เอาได้อยู่จ้า เอาได้อยู่ นี่ นั่น งามอยู่เด้อจ้า นี่ล่ะ แบบนี้ล่ะงามอะ เก็บต่อจ้าพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ คุณหนามจ๋า อย่าดึงฉันไว้เถอะ ฉันพาพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูเด้อค่ะ คุณหนาม ข่อยบ่เว้าแฮงเด้อพี่น้อง ข่อยย้านเพิ่นได้ยิน พวกเจ้าได้ยินเสียงบ่ เสียงอันพวกเพิ่นอยู่ในเรือเพิ่นเว้ากันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของคลองน้ำจ้ะ อุ้ย สัมผัสได้อีกแล้วค่ะ แห้งๆ แต่บ่เป็นหยังจ้ะ เอาได้อยู่ นี่จ้ะพี่น้อง คลองน้ำคะนาวที่ข่อยว่านะ เพิ่นนั่นพากันจอดเรือคุยกันอยู่หั่นนะจ้ะ น้ำบ่เลิกเด้ น้ำตื้นๆ หนึ่ง สิเพียงแอวนี่มั้งจ้ะ เพียงแอวเพียงเอิกข่อยมั้ง สำหรับข่อยก็ได้ นี่ข่อยก็อยู่เทิงโคก อยู่สูงๆ ไปอยู่เทิงโน้นเด้อ บัดนี้ข่อยก็สิย่างลงไปหาเบิ่งทางนั้นเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องเพิ่นงามจ้า เบิ่งแหน่ ก็เอาโลดแล้วนี่ ไผบอกเจ้าอยากงามเนาะ เอาเจ้าเมือบ้านนำซั่นตั๊ว นี่จ้ะ เก็บต่อซั่นบ่จ้า เพิ่นเกิดอยู่หม่องอันกกๆ ต้นเอลเดอร์เด้อจ้า หนามพี่น้อง แล้วเบิ่งต้นหนามบักใหญ่เลย ได้เก็บต้นละนิดละหน่อยเองพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นบ่มีเด้อจ้า เบิ่งอีโนกิน้อยๆ บ่แม่นเพิ่นบ่มีเด้อพี่น้อง เพิ่นมีหลายอยู่ แต่ว่าเพิ่นดอกน้อยๆ แหม ข้อยว่าสงสัยปีหน้าพุ้นล่ะ เพิ่นค่อยสิกลับมาเกิดอีก มาใหญ่อีกมั้งนี่ พ้อดอกจั่งซี้ก็จั่งว่าไคเด้อพี่น้อง จั่งค่อยเก็บมันจ้า เบิ่งแหน่ เพิ่นมีหลายอยู่ แต่เพิ่นดอกตะเปาะตะแปะน้อยๆ เอง เพิ่นสิถ่าใหญ่ปีหน้าพุ้นละมั้งข้อยว่า อัน บ่แม่นบ่มี มีอยู่แต่เพิ่นดอกน้อย ข้อยว่าเพิ่นสิถ่าใหญ่ปีหน้าพุ้นละพี่น้อง บ่ค่อยสิพ้อดอกใหญ่ปานใด นี่ คันพ้อแบบนี้นี่จั่งค่อยเก็บมันพี่น้อง เอาขาดด้วย หมู่นี่เพิ่นแห้งงามเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ เอา ย่องแหน่ก็บ่ได้ <laughs> เห็ดก็ได้ คนเห็ดก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นแห้งแล้วเพิ่นได้มาได้น้ำเมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อคืน เพิ่นก็เลยซื่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ เอาถุงมือข่อยขาดตะเหิงเนี่ย ตาย หัวตะเห็น <laughs> หัวตะเห็นอยู่ในกล้องเจ้าของพี่น้อง <laughs> จะเบิ่ง อันหมู่เจ้ามันน้อยแท้นี่ ข่อยสิเอาหมู่เจ้าซุมบ่ สิเบิ่งดู ก็ว่าเพิ่นน้อยโพด โอ้ บ่น้อยอะหวา บ่น้อยเด้ล่ะ เอ้า เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นแล้วดูถูกเพิ่นว่าเพิ่นน้อย เพิ่นบ่น้อยนะ นี่นะ เดี๋ยวจะเอาได้อยู่จ้ะ เพิ่นแห้งซื่อๆ เพิ่นก็เลยทรงน้อย นี่ ถุงมือขาดแต่อยากหัวแต่เดี๋ยวไม่ใช่เหี่ยว เอ้ย ยังบ่ฮู้เมียคิงอยู่ พอได้เก็บลงคลิปให้หมู่เจ้าได้ม่วนนำข่อย ได้เบิ่งนำข่อยอยู่จ้า เพิ่นใกล้สิเบิดหน้าเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็เริ่มแห้งกรอบจั่งซี้ล่ะจ้า ถ้าเพิ่นถืกฝนหลายๆ ฝนตกใส่เพิ่นก็ตื่นขึ้นมาอีก ฟื้นคืนชีพอีกซั่นเนาะจ้า นี่จ้า เก็บ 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 แห้งก็เก็บ เอาหูช้างข่อยจ้า เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ถุงมือแม่แอ๋วก็ขาด นี่จ้ะ ยังไคเด้ ข่อยยังโชคดีอยู่ ข่อยยังพ้อหมู่เพิ่น พอได้เก็บให้พี่น้องได้เบิ่งนำอยู่จ้า ก่อนที่เพิ่นสิหมดหน้าเห็ดออกนี่ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเด้อจ้า เต็มทีแล้วเด้อเนี่ย ใกล้สิหมดหน้าเพิ่นแล้ว ฮอดยามฮ้อนมาเพิ่นก็พากันแห้งก่อหล่อติดกาบไม้ซั่นเด้อค่ะนี่ ฮอดยามหนาวมา ฝนตกหลายๆ น้ำหลายๆ เพิ่นก็ซื่นพ้อวอขึ้นมาอีก ขนาดว่าใกล้สิหมดยามเพิ่นออกแล้วเด้เนี่ยจ้า เบิดหน้าเพิ่นซื่นแล้วนะ เว้าถึงนะ เพิ่นก็ยังมีให้ข่อยได้เก็บอยู่ อย่างงามเลยจ้ะ นี่จ้ะ หูช้างนี่แล้วจ้ะ หูช้างแท้ๆ เด้นี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง พี่น้องจ๋า พวกเจ้าเบิ่งนำข่อย อู้ งามเลย งาม งามขนาดจ้า งาม งามอีหลีอีว่า เพิ่นได้พ้อหมู่เพิ่นจั่งซี้ก็จั่งว่าไคเด้อพี่น้อง เก็บมันๆ เด้อจ้านี่ เบิ่งดูพุ้นน่ะ งามคักหลายจ้า งามหลายพี่น้องเอ้ย ข่อยสะออนหลาย ตอนข่อยอยู่บ้านเฮา บ้านเกิดข่อยอยู่ชัยภูมินี่ ข่อยบ่ฮู้จักเห็ดเด้อพี่น้อง ขอโทษทีจ้า ข่อยบ่เคยเก็บเห็ดจ้า ข่อยฮู้จักตั้งแต่เห็ดอยู่ในตลาด อยู่นำตลาดตะลีนั่นล่ะ ข้อยก็เพิ่งสิมาเก็บเห็ดเป็นปีกายนี่ปลายปีกายนี่เด้อนี่จ้ะ มาเก็บเป็นอยู่บ้านอังกฤษพี้ล่ะ ข้อยก็เพิ่งสิมาศึกษามาเรียนรู้ เรื่องหงเรื่องเห็ดปีกายนี่อีหลีว่านี่ล่ะจ้าบ่ได้ตั๋วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ข้อยก็เลยติดใจข้อยก็เลยมักซั้นเด้อจ้า เพราะว่าข้อยเป็นคนมักกินเห็ด เว้าก็เว้าเนาะจ้าพี่น้องแต่กี้ข้อยเป็นคนบ่กินเห็ดหูหนูเดะเนี่ยข้อยบ่มัก บัดนี้ข้อยเห็นข้อยศึกษาเบิ่งเพิ่นว่ามันเป็นยาเย็นนี่ล่ะ ข้อยก็เลยมาหัดกินเพิ่นกินไปกินมาแล้วข้อยก็ติดใจซั้นเนาะจ้าบัดทีนี้ก็ได้แซ่บๆเด้อจ้ากรุบๆดีดีจ้าพี่น้องข้อยมาแวะข้างทางรถไฟมายื้อเอาหูหนูเพิ่น ข้อยสิเอาได้บ่เนี่ยสิบ่หลุดมือข้อยติจ้าเบิ่งแหน่ งามแหมอดบ่ได้แล้วค่ะ ขึ้นมาเก็บอยู่อั่นข้างทางรถไฟพี่น้อง มันๆมันๆโอ้ยสีเปื่อยๆบ่เป็นหยังค่ะโดดเดี่ยวผู้เดียวดายนี่มางามแท้ละเนี่ย นี่จ้ะพี่น้องเก็บต่อ ค่ำแล้วก็สิฟ้าวเมียบ้านฟ้าวเก็บก่อนจ้ะสิค่ำแล้ว ค่อยมาแวะทางรถไฟ ก่อนสิกลับบ้าน ไหนๆก็ได้มาทางนี้เราก็เลยมาแวะเพิ่นต่อนะจ้ะ เงยเอา เงยเก็บเพิ่นเอาจ้ะ นี่ล่ะ นั่นล่ะทางรถไฟได้อยู่เทิงหัวข้อยน่ะเป็นตึกเป็นนั่น ไอ้ โอ้ตายมือข้อย นั่นน่ะจ้ะเป็นทางรถไฟได้อยู่เทิงๆนั่นโอ้ยตายตกซะเนาะ นี่จ้ะ สิค่ำแล้วเด้นี่ แต่ว่าข้อยแฮ่งมันอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยหลุดมือข้อยไปทางไหนล่ะหาบ่เห็นจ้อย ย้อนอยากเก็บเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะ หม้องบ่เคยไปข้อยก็ไปเด้อพี่น้องเอ้ยข้อยละซาวฟ้าซาวไฟไป ก็ได้ไปพ้อเพิ่นอีหลีว่านี่ล่ะเก็บต่อซั้นล่ะจ้ะ สิค่ำแล้ว อ้ายมันหยังไงเจ็บเสียบอยู่นะ เอาได้อยู่อะ ว่ามันสิเอาบ่ได้เห็นเพิ่นยานเจ็บเสียบอยู่พี่น้อง นี่ เก็บต่อไม่รีรอแล้วค่ะ เก็บต่อแล้วค่ะมันสิค่ำสิมืดทางข่อยแล้ว อยู่ข้างทางนี่ละอันเห็ดเห็ดเหิดเหิดทั้งหลายนี่เพิ่นมักเกิดอยู่แถวข้างทางเด้อจ้ะพี่น้อง ข้อยก็สิฟ้าวเก็บเพิ่นตั่วค่ะ นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้อจ้า โอ้ย ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ อันนี้หูช้างเด้อค่ะพี่น้อง หูช้าง พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งหูช้างนำข่อย เพิ่นแห้ง นั่น อุ้ย ถ้าเบิ่งเด้อ บัดข่อยไปแช่น้ำล้างเพิ่น ดอกบักใหญ่เด้นี่ บัดข่อยไปล้างเพิ่นแช่น้ำเพิ่นนะ บานเพ้อเว้อแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่เด้อ เห็ดบอกแล้วว่าคุณเห็ด เห็ดที่ชอบเกิดข้างทางนะคะ โอ้ย หูช้างคือสิไปเปื่อยเนี่ย ไปตัดหม่องไอ้เพิ่นเปื่อยออกก็ได้ดอกจ้าพี่น้อง หยุม โอ้ย เหี่ย เก็บฟ้าวเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิค่ำแล้ว ข่อยว่าสิเมือบ้านแต่โดนแล้ว ข่อยก็มาแวะต่ออีก เพราะว่าได้มาทางนี้ บางหันพาพี่น้องเก็บอยู่ข้างทางรถไฟ บัดนี้ก็มาข้างทางรถยนต์ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ไปทั่วไปทีปละยายแอ๋วอะ ยายแอ๋วพาพี่น้องไปทั่วไปทีปเด้อจ้า แห้งๆ ข่อยก็เอาเด้อค่ะนี่ ของมักข่อยค่ะ แห้งๆ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย โอ้ย มาอยู่สูงแต่ละเบิ่ง มีหลายอยู่จ้ะ เก็บได้เท่าที่เก็บเด้อค่ะพี่น้องจ้า ข่อยยังค่อยสิมาเก็บเพิ่นยามใหม่ ปีหน้าค่อยมาอีกก็ได้จ้า นี่เด้อ อันอยู่ข้างทางรถไฟนะแฮ่งแต่หลาย คนเดียวก็ไปเห็นหลายก็ แต่ว่ามันอันตรายแล้วเขาบ่ให้คนเข้าไปใกล้ทางรถไฟนะจ้า ตอนนี้คืออยู่ในช่วงเวลาที่ฟ้าวค่ะ พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งอยู่พุ้นน่ะ ขึ้นไปเทิงๆ พุ้นน่ะ มันงามขึ้นเนี่ยพี่น้อง แล้วเบิ่งเนี่ย อันใดที่เพิ่นถืกน้ำฝนเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้เต่งตึงเนาะจ้า แล้วเบิ่งเพิ่นเลยพากันงาม เบิ่งแหน่ เพิ่นงามคือหยังนี่ แล้วเบิ่งเพิ่นเปื่อยเพิ่นหลุดลงไปจ้า เพิ่นเหี่ย เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง เพิ่นน้อยๆ จ้า หลายพร้อม บัดเพิ่นใหญ่ขึ้นมาคือสิงามนี่ ข้อยสิกลับมาเบิ่งเพิ่นอีกอยู่เด้อจ้า จักสิยามใดเด้อบาดเนี่ย นี่จ้าพี่น้อง ผลงานของยายแอ๋วมื้อนี้จ้า หมานหมานหมานค่ะ หมานคักอยู่ เทิงแห้งเทิงสดปนกัน เพิ่นถืกน้ำฝน ฝนตกใส่เพิ่นมื้อคืนนี่จ้า มื้อคืนเอาโลด ข้อยก็ไปหาเบิ่ง เขาว่ามันสิบ่มีให้เก็บแล้ว ก็ยังโชคดีได้เก็บให้หมู่พี่น้องได้เบิ่งอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องที่พากันเบิ่ง พากันติดตามยายแอ๋ว ขอให้มีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงสุขคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า หวัดดีจ้า